การนอนไม่หลับถือเป็นปัญหาระดับชาติอย่างหนึ่งเลยรู้ป่ะ หงุดหงิดง่าย สั้น ความจำนะ ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงาน ทำให้หิวบ่อย ทำให้กินจุบจิบระหว่างวัน เสี่ยงน้ำหนักขึ้น สำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงสามขวบเนี่ย จริงๆเวลาดื่มนมเข้าไปแล้ว เขายังมีเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยไปจนถึงแลคเทียม ก็เลยนอนหลับได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ไง น้องก็ยังไม่ได้แก่นะ ถ้าใครมีปัญหานอนไม่หลับแล้วก็ลองรับประทาน Good Sleep Lactium ดูนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ Good Sleep ทำให้หลับลึกหลับง่ายหลับไว ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึกไม่ตื่นก่อนนาฬิกาปลุก การนอนก็จะมีประสิทธิภาพสามารถหลับได้นานมากยิ่งขึ้น ถ้าพี่สะกิดน้องก็คงไม่รู้สึก ที่สำคัญเลยก็คือผลิตภัณฑ์นี้มีความปลอดภัยสูงมากๆ เพราะว่าเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์นี้ไม่มีผลในการกดประสาทกล่อมประสาทแต่อย่างใด แค่ช่วยผ่อนคลายแล้วก็หลับสนิทได้ในทุกๆคืน ถ้าอยากรู้ว่าหลับลึกหลับสนิทหลับได้ง่ายหลับได้ยาวกว่าปกติมันเป็นยังไง ก็ลองรับประทานดูสิคะ เดี๋ยวคืนนี้จะลองไปสะกิดดูนะ ผลิตภัณฑ์สุขภาพนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ที่คุณวางใจได้ ต้องแบรนด์ Atomy เท่านั้นนะคะ